เพื่อนเชื่อไหม ฉันเคย เอ่อ โดดลงไปคลุกฝุ่นด้วยตัวของฉันเองเนี่ย ฉันเชื่อว่าฉันเนี่ยคบคนคนหนึ่ง ฉันไม่ดูดูที่หน้าตาหรอก แต่ถ้าถามว่าส่วนมากแล้ว ก็ไม่มีใครที่จะคบเขาหรอก นะ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยมันที่เขาพูดว่าตามตำรา ผมหยิกหน้าข้อคอสั้น เตี้ยมอต้ออะไรคอสั้นอะไรเงี้ย คนเขาไม่คบใช่ไหม แต่ฉันอะคบ ฉัน ฉันลองคบดู ฉันได้พิสูจน์แล้วว่า เออ เฮ้ย คนลักษณะเนี้ยไม่ค่อยมีใครคบ แต่ฉันเนี่ยคบ คบ คบดูแล้วฉันก็เป็นคนที่พูดจาอ่อนหวาน เอาใจใส่ดูแล งานบ้านงานช่องฉันทำทุกอย่างดีหมด คือไม่มีข้อ บกพร่อง ไม่ ไม่เถียง ไม่พูด ไม่อะไรอย่างเงี้ย คือดีทุกอย่าง ฉันกล้าบอกว่า เออ ฉัน ฉันก็เรียนรู้จากเขา ฉันดีทุกอย่าง แต่เชื่อไหม <laughs> ฉันคิดว่า เออ การที่เรากับเราเนี่ยดีกับใครสักคนหนึ่งนะ เอ่อ เอ่อ เขาคงจะดีตอบกับเรา ใช่ไหม แต่จริงๆแล้วเนี่ย ฉันฟันธงเลยว่า <laughs> มัน มันไม่ใช่อย่างนั้น ผิด ฉัน ฉันคิดผิด ไม่ได้ฉันคิดถูกนะ ฉันคิดผิด เพราะว่า เขาเหมือนกับว่า เหลอ เหลิงหลงระเริงว่า เออ ฉันเนี่ย เอ่อ ต้องอยู่กับเขาแล้วทำ เอ่อ เอ่อ คงไม่หนีจากเขา เพราะว่าเหมือนกับฉัน ฉันรักแล้วก็ดูแลเอาใจใส่เขารักเขาอะไรเงี้ย ฉันคงหนีจากเขาไม่ได้ แต่จริงๆแล้วอะ นาวมาณวันหนึ่งเนี่ย แล้วเขามองไปตรงที่ว่าฉันอ่อนหวาน เขาคงคิดว่าฉันอ่อนแออะไรลักษณะอย่างเงี้ยใช่ไหม เขาก็ เอ่อ ทำร้าย ทำร้ายนะ ทำร้ายฉันทุกอย่าง ทำร้ายเรื่องของจิตใจ อ่า เรื่องของอะไรที่ผู้หญิงไม่ต้องการน่ะ คือแบบ ไปแอบคบ คบซ้อนทำร้ายจิตใจหักหลังแทงข้างหลังอะไรต่างๆ ในเหตุการณ์นั้นน่ะ ฉันเชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้น แต่นี้ฉันก็เลยว่า เออ <laughs> มัน ฉัน ที่ฉันคิดไว้ว่า ความอ่อนหวานเนี่ย มันจะทำให้ฉันเนี่ยสามารถที่จะแก้ไขคน คนนั้นได้ ไม่จริง ไม่จริง ทำไม่ได้ เพราะ เพราะว่ามนุษย์แต่ละคนเนี่ย อ่า พื้นฐานจิตใจไม่เหมือนกัน ได้รับการพัฒนาหรือฟื้นฟูเนี่ย ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ฉันคิดผิด แล้วฉันก็จะบอก ฉันเนี่ยคิดดีไม่ดี ฉันคิดว่า เอ้ย ไม่เป็นไร ถึงเขาไม่หล่อ ถึงหุ่นเตี้ยๆ อ่า ผมหยิกหน้าก้อคอสั้นไม่มีใครคบ แต่ฉันคบเพราะคนเราอะ เดี๋ยวมันก็ตาย ความดีเท่านั้นที่มันจะอยู่คงทนถาวร แต่เขาก็ดี ไม่เคยบ่น ไม่เคยว่า ไม่ได้ให้เราทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่เขา แอบ แอบแทงข้างหลังฉัน แต่ฉันฉันก็รู้ที่ฉันรู้เพราะว่าฉันอยู่ในธรรมะฉันฉันเรียนรู้ฉันศึกษาธรรมะฉันฟังธรรมะฉันอยู่ในศีลอย่างมั่นคง ทุกอย่างฉันเข้าใกล้ฉันรู้ภายในจิตไม่มีใครโกหกฉันได้แล้วณเวลาหนึ่งเนี่ย ฉันเดินออกมาสองครั้งครั้งสองเนี่ยครั้งสามฉันก็เดินออกมาเดินออกมาแล้วฉันก็ ไม่ไม่ไม่กลับไปอีกแต่ ฉันก็ไม่ได้โกรธเขาหรอกแค่คิดว่าความทุกข์ต่างๆที่เขา ยื่นมาหรือส่งข้อสอบมาให้เรานั้นเนี่ยเขาก็อุตส่าห์ที่ จะมาเป็นครูเพื่อที่จะสอนให้เรารู้และเติบโตทุกวันนี้ก็เติบโตเพราะเขานะฉันไม่เคยลืมบุญคุณเขาเลยที่เขาทำให้ฉันเจ็บทำให้ฉันเสียใจต่างๆหักหลังแทงข้างหลังอะไรทุกอย่างนั่นนะฉันถือว่าเขาคืออาจารย์ใหญ่แล้วก็สอนฉัน นะเพราะฉะนั้นเราเราอภัยเราเราไม่ว่ากันนะและฉันก็กลับมามาอยู่กับตัวฉันเองฉันให้ความยุติธรรมกับตัวเองยังไงในขณะที่ฉันเสียอกเสียใจนั้นโหมันแย่มากเลยนะพยายามบางทีแบบในช่วงนั้นก็ ประชดประชันเอ่อกินเหล้าดูดบุหรี่อะไรเงี้ยฉันฉันก็ลองกินแต่มันก็ไม่ได้ทำให้เราหายทุกข์ได้ฉันก็เลยว่าไม่ได้แล้วฉันต้องกลับ กลับมาอยู่ตัวฉันเองจนฉันเห็นประมาณว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยรอบข้างรอบกายฉันเนี่ยจากที่มองเห็นเขาเห็นหมดแล้วเขาก็เห็นใช่ไหมเขาสงสารอะไรเงี้ยพยายามที่จะให้ฉันเนี่ยพยายาม เอ่อ ทำไมเธอถึงทนความหมายฉันอ่านใจเขาออกว่าทำไมเธอถึงอดทนทำไมเธอไม่ไปเธออยู่เพื่ออะไรอะไรเงี้ยแต่จริงๆอ่ะฉันอยู่ฉันเรียนรู้ไงได้รู้ว่ามนุษย์มันทุกข์อ่ะทุกข์ขนาดไหนทุกข์จนแบบโอ้โหทุกข์จนไม่มีเวลากินเหล้ากินเหล้าฉันดูดบุหรี่กินยาดองอะไรทุกอย่างเนี้ยก็กินนะแต่มันก็ได้ชั่วพักชั่วยาม มันก็คลายเครียดสนุกสนานไปแล้วมันก็กลับมาเหมือนเดิมอีกแต่ณเวลาเนี้ยเชื่อไหมฉันไม่อยู่กับตัวฉันเองฉันมาวิเคราะห์ใคร่ครวญสิ่งเหล่าต่างๆเราต้องมารักตัวเรานะมาดูแลตัวเราเองแล้วก็เอาอกเอาใจมาดูแลตัวเราให้ดีมารักตัวเราไม่เป็นไรไม่มีใครรักเราก็มารักตัวเองเพราะโลกมนุษย์ใบเนี้ยมันล้วนมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเดี๋ยวอะไรมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่ไม่จากกันวันนี้ก็ต้องจากกันวันหนึ่งอยู่ดีแหละเพราะฉะนั้นแล้วอยู่ด้วยกันก็รักกันแล้วก็ดูแลกันให้มากนะอย่าให้อะไรมันสายเกินไปฉันเนี่ยไม่เคยโกรธไม่เคยเกลียดใครแล้วก็ไม่เคยโกรธเกลียดเขาหรอกนะถึงเขาจะไม่หล่อไม่อะไร เอ่อยังไงก็แล้วแต่ฉันคิดว่าคนตายเดี๋ยวมันก็เน่าเน่าเปื่อยแต่ฉันว่าความดีเท่านั้นที่มันจะคงทนแล้วก็ถาวรฉันเลยว่าเชื่อเชื่อมั่นตรงนี้ทุกอย่างน่ะ ถ้า ฉันนึกถึงองคุลิมาลเนาะท่านฆ่าคนมาทั้งชีวิตทำไมท่านจึงสำเร็จเป็นพระอรหันต์แค่เปลี่ยนความคิดไงฉันก็ภาวนาแล้วก็ขอบคุณเขาที่ทำให้ฉันได้เติบโตภายในใจฉันก็ขอเอ่อส่งบุญกุศลให้เขาให้เขาคิดได้แล้วก็แก้ไขใหม่เปลี่ยนความคิดชีวิตเขาก็ต้องเปลี่ยนแต่ฉันเชื่อโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่มันจะเอ่ ฟรีสำหรับใครมันมีความยุติธรรมเสมอใครส่งสิ่งใดออกไปจากวานเขาจะส่งสิ่งนั้นกลับมาสอนนะจงเรียนรู้กับเหตุการณ์ต่างๆฉันรู้ทุกอย่างฉันกล้าบอกฉันรู้ทุกอย่างแต่ทีนี้ถามว่าจิตใจฉันเป็นยังไงฉันก็จะถามว่าเออฉันก็จะจดทุกช็อตเอ้ยมันเสียใจเป็นไงว่าโหเสียใจ คิดมาเมื่อไหร่น้ำหูน้ำตาไหลร้องไห้เสียอกเสียใจข้าวก็กินไม่ได้เรี่ยวแรงก็ไม่มีฉันรู้อาการหมดอ๋อเวลาคนทุกเรื่องของความรักมันเป็นอย่างนี้นี่เองเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อยากจะบอกเพื่อนๆถ้ามีโอกาสอยู่ดูแลกันนะคนเราอะไม่จำเป็นต้องรูปหล่ออะไรยังไงหรอกนะฉันเนี่ยฉันกล้าบอกไม่มีคบฉันคบ แต่ถ้าเขาไปเจอคนที่ดีกว่าก็ไม่เป็นไรก็ยินดีให้ให้เขาไปนะให้เขามีความสุขฉันก็อยู่ของฉันคนเดียวดูท่าทางฉันหรือการแสดงตัวฉันดูอาจจะดูเหมือนคนเจ้าชู้ฉันไม่ได้เจ้าชู้หรอกแต่ฉันชอบสนุกสนานนะอยู่ตัวฉันทางสร้างสุขให้ตัวเองจนติดชินเป็นนิสัยฉันพยายามสะสมความดีแล้วก็ละละสิ่งที่ไม่ดีต่างๆเดี๋ยวนี้นะพอฉันกลับมาฉันบอกไม่กินแล้วเหล้าทำไมจะต้องกินต้องกลับมารักตัวเองบุหรี่ฉันเคยดูฉันก็ไม่ดูดไม่ไม่เห็นตายมันมันอยู่ที่ใจทุกอย่างอยู่ที่ใจอยู่ที่จิตเราไม่ไม่กินไม่ดูดแล้วก็ไม่อยากกลับมารักตัวเองมาดูแลตัวเองพยายามทำในสิ่งที่มีประโยชน์กับตัวเองมากๆเรามาอยู่ครอบครัว เอ่อเราการรักตัวเองเนี่ยไม่ใช่ไม่มีใครคบนะ เรา เราไม่อยากทุกข์แล้วตรงไหนอยู่แล้วมีความสุขเรากลับไปอยู่ตรงที่เรามีความสุขฉันมาสร้างนี่ฉันกำลังจะทำบานหน้าต่างเจาะบ้านลูกเขาก็ทำบ้านให้อยู่มีห้องติดแอร์ดีแต่ฉัน ฉันชอบอยู่ธรรมชาติฉันอยากอยู่ในจุดจุดที่ฉันจะนอนตายเนี่ย ฉันจะทำในสิ่งที่ฉันอยากทำปลูกต้นไม้รอบบ้านเจาะให้ลมเข้ารอบทิศนะฉันก็อยากทำอะไรฉันทำ ทำแล้วมีความสุขฉันก็ทำช่วงเช้าครึ่งวันฉันก็ไปวัดไปวัดบำเพ็ญประโยชน์นะลูกๆเขาก็ซื้อข้าวของมาให้กินให้อยู่มากมายถึงว่าเดี๋ยวเขาก็พาไปเที่ยวแค่นี้ชีวิตของเราก็จะเอาอะไรมากมาย แค่นี้ก็ถือว่าดีสุดๆแล้วฉันไม่ใช่คนดีฉันก็เป็นคนเลวมาก่อนเหมือนกันเคยทำสิ่งที่ไม่ดีสารพัดอย่างเหมือนกันแต่ฉันเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนการกระทำถึงทำให้ชีวิตฉันดีลูกเต้าฉันมีความสุขฉันเป็นแม่แม่ที่ ไม่ได้มีเงินเปย์ลูก แต่เป็นแม่ที่มีบุญโอนให้ลูกทุกวันให้ลูกฉันมีความสุขให้พรลูกฉันทุกวันให้มีความสุขคิดสิ่งใดสมหวังมุ่งมั่นปรารถนาเพราะณเวลาหนึ่งเราต้องมาอยู่กับลูกคนที่ ไม่รังเกียจเราไม่อะไรกับเราอะไรเงี้ยมีความจริงใจคือลูกถึงเขาอาจจะขี้โมโหอะไรไปบ้างบางคนมันก็มนุษย์อ่ะเราเข้าใจแล้วก็ยอมรับมันก็มีนะคนเราเนี่ยจะให้ทุกคนมาเป็นเหมือนอย่างเราทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้เราเข้าใจเขาเข้าใจแล้วก็ยอมรับอยู่ความเป็นจริงอยู่นะปัจจุบันมันทำให้เรามีความสุขมากขึ้นและมีสุขตลอดเวลาและตลอดไปไม่ใช่ว่า กินเหล้าสุขแป๊บเดียวสนุกสนานเดี๋ยวก็หายแต่การที่มารักตัวเองมาดูแลตัวเองอยู่กับปัจจุบันรู้จักระวังรู้จักใคร่ครวญตัวเราเองเนี่ยมีสตินะฉันอาจจะพูด ออกโพสต์ออกสื่ออะไรพูดแต่จริงๆฉันไม่เคยพูดนะ ฉันพูดเพื่อ อยากจะเป็นแนวทางตัวอย่างที่ดีต่อเพื่อนทุกคนขอให้วันนี้จงเป็นวันที่ดีสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เย้